ได้ยินเสียงทีมงานยิงเลยทุกคน ช่องบาทแล้ว
ว่าอยู่ได้
นะทุกคนพอทีมงานและทีมงานยิง
นี่
เออ
โอ้โหเห็นเขาจะว่าห้อยชับเนี่ยเจอ
ยิง
มันอยู่เนี่ยนะมันอยู่เทิงได้ซะเอามาแล้ว บ่ต่ำกว่าสองศอกแล้ว
เอาตอนนี้ก็ตอน บ่ายๆทุกคนเลยพากัน เข้าป่าได้บัดนี้ไปกับนายพรานใหญ่เพิ่นได้บัดนี้ตาทิน เพิ่นสิพาไปเพิ่นเห็นหมูและเช้าวันนี้ครบดีอยู่กว้างๆอยู่แต่ฝนตก ฝนตกลงมาแล้วเลยบ่จักฮอดทางหมูไปเลยบัดนี้ก็ สิไปหาตามมาห้อยมันเนาะ จากนี้ไปไกลเติบเลยเนาะ
โอ้ไกลนะ
ไกลเนาะ
เอาไป
อ่ะตอนนี้ก็พากันเอาเดินทางไปนำกันสี่คน ไปแยกกันอยู่พุ่นแล้วเนาะ ฮะไปนำกัน สี่คน ตั้งเดินทางทุกคน ตอน
คอยคุ้มได้เช้าก็เหงา
ตอนนี้ก็ความแกงทุกคน ระยะทางจากที่พักมานี่ก็ หลายลักอยู่นะทุกคนนะย่างแต่หึงละก็ฮอด อ่ะทุกคนตอนนี้ก็ความโหยมาละ เดินทางเข้าสู่บ่อนหมูอยู่ได้ทุกคน เมื่อคืนนี้เขายิ่งอยู่ เชียงนี้นะทุกคนเมื่อคืน แต่ว่า นายผ่านเพิ่นพอเมื่อเช้านี่ เป็นเช้าเพิ่นเนาะเสียงคนลุกอยู่แต่ว่าฝนตกลงมาก่อน นะทุกคนเดี๋ยวเราจะเจอหรือบ่นะทุกคนนะ อ่ะทุกคนตอนนี้ขึ้นมาฮอดเทิงด่านแต่ว่าพักพักก่อน ย่างขึ้นมาเฮือไตเอา เทิงผู้ทุกคน
บอกแล้วนั่นเลยมันบางที่ผู้หนึ่งอยู่บางบ่อน กำลังจะบอก บางคือกันก็จะผู้อันเดียวแต่ว่าคนละซอยเนาะ
แต่ว่าหมูนะอยู่อยู่ดอนนี่เนาะ
อืม
พอเช้านี้อยู่ดอนนี่ทุกคนตอนนี้
แต่จักสิมันสิไปทางใดแม่นบ่ คิดว่านะ
จังว่าจักมันสีขางใดอันนั้นเลยจังว่าหลักกัน
อืม
มันบ่ได้ยากนะ ดอนกัน
คนสมัยบักใหญ่นี่ก็แฮน เอาเมื่อเฮ็ดเฮือน พัดคนไทยมักไปต่ออีกเลย
มันได้อาหารเลย
บ่คนลาวเขาเปิดเลยเดี๋ยวแข่งสวรรณเขตเขาเปิดเลยค่อย
คน อ่ะตอนนี้ก็พากันไปเลาะก่อนทุกคนพักผ่อนจักหน่อยกินนี่ เพิ่นว่าว่าเพิ่นพออยู่มือมือวัง มือผลจะตกนี่นะทุกคนนะหลายเป็นเช้าคนเนาะไปทุกคนไปเดินทาง อ่ะทุกคนมานี่ก็แยกกันนะทุกคน ปั่นกันคนละทีมละสองคนนะ แยกกันไป ตอนนี้มาฮอดแล้วทุกคนฮอดบนจุดพอหมูมื้อเช้านี่แหละ หมูว่าเรากินหน่อไม้ทุกคน โอ้ยหมูไม่ละอ่อนแล้วทุกคนหอยยังไม่ไหม้อยู่เลย เพราะว่าฝนหนักกระตกเช้าทุกคน เข้าไปนี่ทุกคนเข้าไปนี่เดี๋ยวเข้าไปลัดอยู่บน ไปลัดอยู่บนทุกคนจะไปทางนี้ทุกคน ได้ยินเสียงทีมงานยิงเลยทุกคน ช่องบาทแล้ว
หัวอยู่ได้
อ่ะทุกคนพอทีมงานและทีมงานยิงยิงลูกมันทุกคน
จะได้ยัดข้างใน
เนาะไป
นี่
เออ
โอ้เห็น
ยิง
เขาจะว่าห้อยช้ำเนี่ยเจ้า ช้ำได้เลย กงใหม่
เออซ้ำก็ไม่ลายนี่เลย
แม่มันช้ำได้ไง
แม่มันก็ไปก่อนเลย
บ่ได้เห็นหอดอนาสาม
นี่
พอไปหอดมันอยู่เนี่ยนะมันอยู่เทิงได้ซะก็มาหอดแน่นี่แหละ
แม่ลูกมันแลนมาจะเต้าเลย
เออ ไปให้เราไปเข้ายิงแม่มัน
ลูก
ดูเลย
ให้เจ้าก็บอกอด
กูอดมาได้
บ่ใช่ขาดลอยเลยให้เป็ดเนี่ย
อดมาได้เลย
โอ้ยมัวนี่ เรียบร้อยแล้วคันนะ
พากันมาหอดทีมงานบัดนี้ บ่พอบ่ซุมเจ้านะ
บ่เว้นห้อยมันนี่ล่ะ ลุกไปลุกมาอยู่น้ำห้อย
มัน
เออเห็นแต่ห้อยมันนี่ล่ะ
พอดีพอคมมาบอกตบบันหนึ่ง บอก นะจะลัดทางนั้นคอยลัดทางนี้ ไปลัดคุ้งเลยกับแม่มันน่ะเอาฟาดตึมเออเจนยิงมูมันบ่ ใส่ดิลูก
ว่าสิพาเท่านี้ลง เห็นเขาว่ามันเชียร์มันเชียร์เหาะเหาะนี่บ่ ตอนลูกมันจะถ่ายทางทาง ลงหันลงหันเขาเดียวเขาเขายิงโลด
ลูกมันสามโต
คำแม่นเขานำมาให้มันแล่น
เฮ้ยแม่นแล้ว
สามโต
แม่นแล้วลูกมันก็ไม่ลายแล้ว
ไปแล้ว บ่ต่ำกว่าสองศอกแล้ว
เออเรียบร้อย
อันหมู่มันดิ หมู่ว่าห้องอุทึกเช้านี่ดิ
บ่เห็น
บ่เห็น เห็นนะ เดี๋ยวเขามาทำ
ทำใช่
ทำมัน
ทำมันนี่นะ
อ่ะหมานลูกมันทุกคนเลย นี่หมานแม่มัน
ดีรถนะคำหนึ่ง <laughs> จับมูหน่อย
บางก็บุกหลายๆเนี่ยมันหอม ยันความยันมันโตดไปหมดเลยเนาะ
มันสิความไป ไปวายสิลงใช้หัววาย
เอ้ยว่า
ลุบทั้งนั้นนะ
ลง มันสิลงที่พุ่นได้ลุมหอยวายอยู่พุ่นได้อยู่บ่ นี่ผู้ตัวนี้ไปจริงๆลุมหอยวายเลยแม่นแม่นทั้งชุมเจ้าไปโลก
เออ
ทางแม่ก็เล็บ นี่ลุมหอยไปตรงลงไปใช้คนทางก็ได้นะ
เออ
เมื่อคันขึ้นลังขึ้นลังผู้แต่กะ โตนลงทางนะก็มีทางแม่นบ่
เออ
นำทางออกก็ได้
เบิ้งคอยสิบอกเจ้า คันสมมติเจ้าขึ้นลัง ขึ้นลังแล้วคันเห็น รถพอดเขาแก่ใหม่นั่นตัวนั้นออกไป นำออกไป คันเจ้าอย่างย่างนำทาง
ทางนั้นก็เขาแก่บ่
แกนี่ในลังในโลก
เด้อ เออเขาขึ้นเอา
เออหากเขาบ่ได้นำเบิ่งทางถึงมันสุดฮอดไส เดี๋ยวนำลง
ไปนำทางขึ้นนะนะ
ทางรถพอดแล้วก็ฮอดทางตัวนี้แล้วก็ตีกลับมา บ่ไปหนาแล้ว
อ่ะตอนนี้ก็ ทีมงานเราก็แยกกันไปอีกทุกคนหัวหน้าดอนนี่ไปผู้เดียวป่ะนี่เพิ่นไปปุ่น
ทางตัวหน่อยบ่ บ่แม่น ผาดทางประปูนบ่
เพิ่นสิการเลาะปุ่น
ยันไปจื้อ
แต่ว่าเฮาไป กันสองคนอีกผู้หนึงนี่เพิ่นสิการ
มันจื้อตัวมันหักไปหักมามัน
เออแล้วไผ
เลาะเมื่อเมื่อที่พักทุกคน
ดอนหน่อยๆ
เออ
ได้เพิ่นเมื่อชกหมู ฮะ สิพอหมูจำคำบ่มื้อนี้ ฮะหาเลาะป่าจำคำทุกคน อ่ะตอนนี้ก็เดินทางมาที่พักทุกคน ไปหาเลาะ บ่พออย่างเนาะ อ่ะมามากินข้าวแรง เอ้าไม่มีแก้วบ่ อืม จี้กับปูค่ายจี้กับปูค่าย กับปลากัง
นั่ง
เอามามาพี่น้องกินข้าวต้มเครื่องท้องหมู
อืม
เครื่องท้องหมูป่ากับ จี้เป็นกระปูเด้ ปูข่าย กับมัน ชมมันเนาะ ชมมันซิมเบิ่ง อืมคักอยู่แล้ว ชมมัน โน่ดี มีคักแต่เข้าจะหัดเนาะ
อืม
สไลด์เชื่อแยงเห็นจะว่าร้อน
อืม ดินทรายนะ
อ่ะตอนนี้กินข้าวยาพักผ่อนทุกคนเลย หัวหน้าดอนกับคลิปครบ ไปย่างมาผู้เดียวจนฮอดบอน โอ้
เกือบบ่ฮอดแล้วก็นั่งพักสองสามเทื่อ
แยกกันไปคนละทิศละทาง คือว่า เพิ่นยิงหมูบ่วะเสียงห่ำนึง
เขาว่าซุมเจ้าได้อุ่นใจ
อยู่ปุ๊ ชิเลอบุจักชิเลอบุเสียงปืน คิดว่าทีมงานเฮาแล้ววะ มาผัดมี มีเพื่อยิง หึพักผ่อนบาดนี่